หยุดเนี้ยเป็นวันเกิดอายุครบ10 ขวบของหนู หนูจะขอไปเที่ยวบ้านเพื่อนบ้างได้ไหมคะ
เพื่อนคนไหนกันล่ะจ๊ะ
ก็กระต่ายสามพี่น้องที่อยู่ชายป่าไงคะ
อืม ป้าว่าอย่าไปเลยนะ
ทำไมล่ะคะคุณป้า หนูว่าจะอายุ10 ขวบแล้ว กระต่ายสามตัวนั้นก็เป็นเด็กดีนะคะ
ป้าไม่ได้ห่วงกระต่ายนั่นหรอก แต่ป้าห่วงว่ารอบๆตัวเราเนี่ย อาจจะมีอันตราย เดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า ใครจะมาดีมาร้าย หรือว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นน่ะนะหนูเป็ดน้อยเนี่ย ยิ่งเป็นเด็กช่างอยากรู้อยากเห็นอยู่ซะด้วย เป็นห่วง
แหมก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่คะ หนูฉลองวันเกิดที่บ้านเหงาออก
เออ เอาอย่างนี้แล้วกัน นี่ป้าจะชวนเพื่อนของหนูมาเล่นแล้วกินเลี้ยงที่บ้านเราดีกว่า นะ ดีกว่าต้องเดินทางไปบ้านเขาอันตรายตกลงไหมล่ะจ๊ะ
อย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่หนูอยากได้อาหารพิเศษพิเศษหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ กระต่ายโลดเต้นเพื่อนหนูว่าเขากินจุด้วยอะค่ะ
โอ้ยได้สิจ๊ะ ไม่มีปัญหา นี่วันนั้นนะป้าจะไปตลาดแต่เช้าเลย จะทำอาหารสัก5-6 อย่างดีไหมจ๊ะ
ดีจังเลยค่ะ ตอนนี้หนูอ่านหนังสือจบแล้ว ไปเล่นได้หรือยังล่ะคะ
จ้าไปได้แล้ว เดี๋ยวป้าจะสอนเธอเย็บผ้าตอนบ่ายนะจ๊ะ
เป็ดน้อยชอบไปเล่นในสวน ตรงใกล้ๆต้นไม้ใหญ่ ตรงนั้นน่ะ มีกุญแจใส่ไว้ด้วย เธอสงสัยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าทำไมต้นไม้ต้องมีกุญแจด้วย คุณป้าบอกว่า อย่ามาใกล้ต้นไม้ต้นนี้ ไอเราแล้วก็อยากรู้ว่ามันมีอะไร คุณป้าไม่เคยปิดบังอะไรเลย เว้นเรื่องนี้เรื่องเดียว ทำไมนะ คอยดูนะสักวันหนึ่งอะเป็ดน้อยต้องรู้ให้ได้เลย พอถึงวันเกิดของเป็ดน้อยป้าไก่ก็ออกเดินทางไปซื้อของ
นี่เป็ดน้อย อยู่บ้านหนูอย่าซนนะจ๊ะ แล้วก็ ห้ามเด็ดขาดอย่าเข้าไปในสวนวันนี้ด้วย
อ๋อ ทำไมล่ะคะ
เอออ๋อ ก็เมื่อเช้านะ ป้าเห็นงูนะตัวเบ้อเริ่มเลย มันเลื้อยอยู่ เธอเข้าไปเล่นเดี๋ยวมันจะฉกเข้า อย่าลืมนะ ห้ามเข้าไปเล่นในสวนเด็ดขาด
เมื่อป้าไก่ไปแล้ว เป็ดน้อยรีบวิ่งเข้าไปค้นของในห้อง เป็ดน้อยเคยเห็นป้าไก่เก็บลูกกุญแจลูกใหญ่ไว้ในเนี้ย จะต้องเป็นกุญแจต้นไม้แน่ๆเลย เป็ดน้อยจะต้องดูให้ได้ว่าข้างในนั้นน่ะมีอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้เป็ดน้อยไม่เคยรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเท่านี้มาก่อนเลย เธอเพิ่งมาเป็นเมื่ออายุครบ10 ขวบนี่เอง ลองแอบฟังเสียงที่ลำต้นก่อนดีกว่า มีอะไรข้างในนะ หรือว่าจะเป็นสมบัติ เป็ดน้อยลองแนบหูฟังเสียงภายในต้นไม้ เธอได้ยินเสียงแว่วๆแหบแห้งดังออกมา
โธ่เอ้ยโธ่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 ชีวิตช่างทุกข์ระทมตรมช้ำถูกจับซ้ำยังต้องถูกคุมขัง
ว้าย มีคนอยู่ในนี้นี่นา ก๊อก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  ใครน่ะ ใครอยู่ข้างในนั้นน่ะ
สวรรค์มาโปรดนั่นมันเสียงของเด็กน้อยใจดี ช่วยเปิดประตูให้ฉันออกไปทีสิจ้า
บอกมาก่อนสิว่าเธอเป็นใครอะทำไมถูกขัง เธอต้องทำผิดมาแน่ๆเลย
ไม่จริง ฉันไม่ได้ทำผิด ถ้าเธออยากรู้ เธอรีบไขกุญแจเปิดให้ฉันออกไปสิ ไม่อยากรู้หรือว่าฉันน่ะคือใคร ทำไมต้องถูกขังอ่ะ เร็วเข้าสิอึดอัดออกจะตายอยู่แล้ว
เป็ดน้อยยืนนิ่ง ตัดสินใจไม่ถูก อยากรู้ก็อยาก แต่คุณป้าก็สั่งห้ามไม่ใช่เหรอ ว่าอย่ามาเล่นแถวนี้น่ะ
อายทำไมเงียบไปล่ะ เธอกลัวป้าเธอละสิ ฉันจะบอกให้นะ ป้าเธอน่ะเขาปิดบังเธอ เข้าใจฉันผิดไปหน่อยแล้ว ให้ฉันออกไปเถอะแล้วฉันจะอธิบายทุกอย่างให้ฟัง
เป็ดน้อยอยากรู้มากกว่าเกรงกลัวป้า เธอตกลงใจเปิดประตูที่ต้นไม้นั้น
เวบ
ฮะ
เป็นอิสระ อิสระ อากาศดีจัง แม่หนูเป็ดน้อยสวัสดี
เอ้ย เจ้าน่ะเหรอที่อยู่ในต้นไม้อะ
ก็ใช่อะเด้เฮ้ยทำไมเรา ตกตะลึงในความหล่อหรือยังไง <laughs> ในที่สุดเธอก็อายุ10 ขวบ และเธอก็อยากรู้อยากเห็นซะจนทุกอย่างพังพินาศตามคำสาปเป๊ะเลย
นั่น จะพูดอะไรอะ คำสาปอะไรกัน
<laughs> เล่าให้ฟังก็ได้ เพราะไหนๆก็จะต้องตกเป็นทาสข้าอยู่แล้ว เรื่องเป็นอย่างนี้ เมื่อปีพ่อมดแม่มดที่ 17,900 หรือปีมนุษย์ก็เมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะ ฉัน ซาบศักดิ์พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ ได้ประลองฤทธิ์กับแม่มดป่าไก่ ป้าของเธอนั่นแหละ เราสู้กัน7 วัน 7 คืนไม่มีใครแพ้ชนะ แต่ป้าของเธอน่ะเขาขี้โกงมีพ่อมดมหัศจรรย์มาช่วย
ปิ๊ง จะสาบสักหยุดก่อเรื่องสักทีเถอะ
เอ้า แล้วมายุ่งกับเขาทำไมกันฮะ
เจ้าอ่ะก่อเรื่องร้ายแรงมามากแล้วนะ ฉันเนี่ยต้องจับเจ้าแล้วล่ะ
เชย นี่หมายความว่าจะรุมกัน2 ต่อ 1เชียวเหรอ
นี่ตัวต่อตัวก็ได้ ฉันอ่ะจะสู้กับเจ้าเองมาเลย
ไงฉันสู้กับแม่มดป้าเธอจนเหนื่อยแล้วยังจะต้องมาสู้กับเจ้ามหัศจรรย์อีกฉันก็เลยสู้ไม่ได้ถูกจับนะเป็ดน้อย
ถูกจับขังไว้ที่ต้นไม้นี่น่ะเหรอ
นั่นน่ะสิ ป้าของเธอเลิกเป็นแม่มดมาคอยเฝ้าไม่ให้ฉันหนีไป แต่เธอนั่นเองที่ช่วยฉันเพราะคำสาปของฉัน
อะไรกัน เจ้าสาปฉันไม่เมื่อไหร่กันนะ
ตอนฉันอยู่ในต้นไม้ใหม่ๆฉันเห็นแม่มดป้าไก่อุ้มหลานสาวคือเธอไว้ เดินเล่นอยู่ไม่ไกลนัก เธอคือหลานสาวกำพร้าที่ป้าไก่เลี้ยงไว้ ฉันจึงสาปเธอให้เป็นคนอยากรู้อยากเห็นจะได้ช่วยฉันให้ออกไปจากที่นี่ได้ <laughs> ป้าไก่เอ้ย เด็กคนนี้จะต้องเป็นผู้ที่ช่วยข้าออกไปในที่สุดเมื่ออายุครบ10 ขวบ จำไว้เมื่อนั้นความอยากรู้อยากเห็นจะเข้าครอบงำจนเจ้าไม่อาจทัดทานไว้ได้ <laughs> เมื่อเขา10 ขวบเมื่อไรที่พลาด3 ครั้งพวกเจ้าจะต้องกลายเป็นทาสของข้า <laughs> จำไว้นะพลาด3 ครั้งแล้วก็เจ้าสองป้าหลานจะต้องกลายเป็นทาสของข้า
อะไรอะไรอะไรกันนี่อะเจ้าสาบสั่งออกมาได้ยังไงเนี่ยหยุดนะ
หยุดไม่ได้เสียแล้วล่ะป้าจ๋า ฉันเป็นอิสระแล้วก็จะเริ่มก่อกรรมทำเข็นต่อไปไม่รู้จบ ทีนี้ก็ของฝากของป้ายังไงเปรี้ยงเง
หายไปแล้ว
ป้าหายไปเลยดูแลตัวเองให้ดีนะหนูลาก่อนแล้วพบกันใหม่ชูแวบ ปิ้งบ้างนะปิ้ง
เป็ดน้อยทั้งตกใจและเสียใจ เพราะเธอแท้ๆที่อยากรู้อยากเห็น จนคุณป้าต้องพ่ายแพ้สลายไป เพราะเจ้าสาบศัก เป็ดน้อยจะทำอย่างไรต่อไป คำสาปนี้จะเหลืออีก2 ครั้ง เธอจะพลาดหรือไม่ จะอดใจไม่ให้อยากรู้อยากเห็นได้ไหม ติดตามต่อไปคราวหน้านะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนละค่ะ อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน